Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำถั่วลิสงคั่วค่ะ วัตถุดิบก็มีถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงที่ซื้อมา1ถุงจะมีน้ำหนัก500กรัมค่ะ วันนี้เราจะแบ่งทำแค่250กรัม อันนี้ถั่วเราก็ชั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ250กรัม ตอนนี้เราก็จะนำถั่วมาเลือกเอาเม็ดเสียๆออกนะคะ เราก็ดูมีเม็ดเสียอย่างเช่นเม็ดที่มันกระเทาะอย่างเนี้ย มันก็คือ ไม่มันเสีย ถ้าเราไปคั่วแล้วมันจะกลิ่นไม่ กลิ่นเหม็น เราก็เลือกออก เนี่ยนะคะ เนี่ยเม็ดเสีย เม็ดที่ไม่สมบูรณ์ เนี่ยค่ะ เม็ดลีบเม็ดที่เปลือกกระเทาะ เราก็เลือกออกเราเลือกออกให้หมดเลย เวลาเราคั่วมาถั่วก็จะสวย ตอนนี้เราก็เลือกเม็ดเสีย ของถั่วออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำถั่วไปล้างน้ำกัน 2-3 ครั้งค่ะ ตอนนี้เราก็จะนำถั่วมาล้างนะคะ ค่ะใส่น้ำ ล้างแล้วเราก็คนซาวให้ทั่วๆล้างให้สะอาดเพราะบางทีถั่วเนี่ยมันจะมีขี้ผงหรือมีเศษ ผงติดมาเราก็ ล้างให้สะอาดส่งขึ้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะล้างใหม่อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะน้ำแรกก็จะดูน้ำ มันดูสกปรกนะคะเนี่ยมีเศษผงละออง อันนี้เราก็จะเทเราก็จะล้างครั้งที่สองนะคะ ล้างครั้งที่สองน้ำก็จะเริ่มใสขึ้นละ เราก็ตักขึ้น เห็นไหมคะน้ำจะ ใสขึ้น ตอนนี้เราก็จะล้างครั้งที่3นะคะ คนให้ทั่วๆ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นเพื่อจะไป พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ทำให้แห้งเพื่อจะเตรียมคั่วต่อไป ตอนนี้น้ำก็ โอเคแล้วนะคะ จากที่ยังเห็นสีเหลืองๆเพราะว่าเป็นสีของจากเปลือกถั่วค่ะ แต่มันสะอาดแล้วนะคะนำถั่วที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาผึ่ง แล้วก็ซับน้ำให้แห้งโดยใช้กระดาษอเนกประสงค์รอง แล้วเราก็นำถั่วมาเท นำถั่วมาเทบนกระดาษที่เรารองไว้ เพื่อซับน้ำให้แห้ง นี่ค่ะ ผึ่งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเราก็เอากระดาษเนี่ย ช่วยซับน้ำเขาให้แห้งเร็ว อันนี้เราก็เกลี่ย ให้เขา แห้ง อันนี้เราก็จะเอากระดาษ ซับน้ำ ออกจากถั่วให้แห้งนะคะ นี่เราก็นำกระดาษมาซับอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่ซับน้ำให้แห้งเรามีเวลามาก เราก็อาจจะนำถั่วเนี่ยไปผึ่งที่แดดก็ได้ หรือเราจะซับน้ำก็ได้ คือทำยังไงก็ได้ให้ถั่วเขาแห้ง เพื่อที่เวลาเราไปคั่ว กระทะเราจะได้ไม่ดำ ตอนนี้ถั่วก็แห้งดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำถั่ว ไปคั่วกันค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการคั่วถั่วนะคะ คั่วไป นี่เมื่อเรานำลงกระทะแล้วเราต้องหมั่น คนบ่อยๆ เพื่อไม่ให้ถั่วไหม้นะคะ เราก็จะคน ให้ความร้อนกระจายไปทั่วถั่ว เราก็จะคนอย่างเงี้ยไปสักระยะหนึ่ง ประมาณสัก15นาทีหรือ20นาที ถั่วเขาก็จะเริ่ม แตกเป็นเสียง มีเสียงแตกถั่ว ก็แสดงว่าถั่วเนี่ยใกล้จะสุกแล้ว อันนี้เราก็คั่วมาได้ประมาณ5นาทีแล้วนะคะ จะสังเกตว่าถ้าถั่วเราแห้งสนิทเนี่ย เวลาเราคั่วแล้วกระทะเราจะไม่ดำเห็นไหมคะ ถ้าถั่วเปียกน้ำเราคั่วไปกระทะเราจะดำเพราะว่า สีน้ำจากเปลือกถั่วเขาจะออกมา อันนี้ถั่วกระทะเราไม่ดำเลยนะคะ เพราะว่าถั่วเราแห้งสนิท เมื่อเราคั่วมาได้สักประมาณจะ10 นาทีนะคะ ถั่วเขาร้อนจัดก็จะเริ่มแตก ได้ยินเสียงไหมคะ เนี่ยค่ะ คือเขาร้อนจัดแล้วก็เขาก็ใกล้จะสุกแล้ว เราต้องหมั่นคนเรื่อยๆนะคะ จะได้ไม่ไหม้ อันนี้เราก็คั่วมา 20 นาทีแล้วนะคะ ถั่วก็เริ่มสุกแล้ว แต่เดี๋ยวเราคั่วให้มัน กรอบอีกนิดหนึ่ง อันนี้ถั่วเริ่มสุกแล้วนะคะ สังเกตดูสี นะคะ ถ้าเราหมั่นคนบ่อยๆ ถั่วก็จะสีสวย ถั่วเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ปิดแก๊สแล้วเราก็จะตักขึ้นพักไว้ให้เย็น แล้วจึงนำไปกระเทาะเปลือก อันนี้เสร็จแล้วเราก็นำมาใส่จานผึ่งไว้ให้เย็นนะคะ ดูสิคะสีถั่วสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ถั่วเราก็เย็นแล้วนะคะ เราก็มา บี้เอาเปลือกออก ให้หมดเลย เมื่อเราบี้เปลือกหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป ร่อนเอาเปลือกออก นี่ค่ะ ใช้มือบี้ อันนี้ถั่วเราก็บี้เปลือกเกือบจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใส่ถาดเพื่อไป ฝัดเปลือกเขาออก เมื่อเรา บี้เปลือกถั่วได้แล้วเราก็ฝัดเอา เปลือกเขาทิ้งไป ถั่วนี้พอเรากระเทาะเปลือกเราก็ร่อนเปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสีสวยน่ารับประทาน อันนี้ถั่วเขาก็จะ เก็บไว้ได้นานกรอบหอมอร่อยค่ะ ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม อย่างต่อเนื่องนะคะ